เพราะฉะนั้นค่ะอีกส่วนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่ท่านนายอำเภอบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของการปลูกพืชผลทางการเกษตรทำให้ไม่มีพืชที่สามารถช่วยทำให้ดินของเรานะคะอยู่กับที่และทำให้ดินชุ่มน้ำแล้วก็มันก็สไลด์ลงมานะคะเนื่องจากว่าการอุ้มน้ำเยอะนั่นเองค่ะและวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะไปคุยกับอีกท่านหนึ่งค่ะซึ่งคุณนพดลดาเดะนะคะเป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการค่ะหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรน้ำผิวดินนะคะของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยะลาค่ะให้มาร่วมกันรู้ทันธรณีพิบัติค่ะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับเราก็จะพบว่าฝนตกเกิดเหตุการณ์ฝนตกน้ำป่าไหลหลากและรวมกระทั่งถึงในส่วนของดินสไลด์ในหลายๆพื้นที่นะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วนี่เป็นปีหกหกนะครับอันนั้นเราว่าก็หนักแล้วนะฝนสะสมหกร้อยมิลนะครับก็เป็นประวัติศาสตร์ประวัติการเหมือนกันเนาะปัจจุบันก็มีแนวโน้มมากขึ้นนะฮะผู้ว่าบอกว่ามวยคู่เอกยังไม่เริ่มเลยแต่มวยรองมาแล้วและมวยรองก็ทักทายเรามาเยอะมากนะฮะก็หลังจากนี้ก็ อ่าก็ต้องเฝ้าติดตามรายงานอุตุนิยมวิทยาดูปริมาณน้ำฝนและเทคนิคที่ผมแนะนำไปว่าเฝ้าปริมาณน้ำฝนยังไงนะครับ แล้วก็ถามว่าเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นกว่านี้ไหม ก็ถ้าเกิดเรายังมีการปลูกต้นไม้หรือทำลายป่า มันก็อาจจะเกิดขึ้นอีกแต่ถ้าเกิดเราดูแลดีขึ้น ส่งเสริมการปลูกป่าที่สามารถยึดเกาะหน้าดินไม่ไปรบกวนหน้าดินนะครับเดิมที่ถ้าเราสังเกตลักษณะเขาเนาะมันจะมีหุบ อย่างเงี้ยซึ่งเป็นทางน้ำผ่านเดิมแต่ถ้าเกิดเราไปปรับปั๊บให้มันราบน้ำมันจะไปไหนนะฮะ อ่ามันก็ต้องซัดบริเวณพื้นที่เดิมซึ่งเป็นดินก็เกิดการดินสไลด์ตามมานะครับอ่าอย่างแรกคือลักษณะของดินก่อนดินหินก่อนนะครับฝั่งเบตงเท่าที่ทราบมาจะเป็นหินแกรนิตซึ่งถ้าเกิดน้ำสะสมเกิดการผุก่อนได้และยิ่งเกิดถ้าสะสมมากมันก็จะยิ่งทรุดตัวได้แล้วที่สำคัญคือความชันด้วยครับถ้าเกิดความชันสูงมันก็เป็นอัตราเร่งทำให้เกิดการสไลด์ได้มากขึ้นนะครับพื้นที่ฐานโตที่เกิดเหตุปัจจุบันสังเกตเป็นดินตรงบริเวณถนนใช่ไหมครับอันนั้นที่บอกครับว่าจะมีการสไลด์สองแบบแบบด้านบนกับด้านล่าง คือน้ำมันสะสมเยอะไงฮะ ฐานมันทำให้แน่นมันก็โอกาสสไลด์ได้บวกความชันด้วยครับ สาเหตุที่เกิดดินสไลด์เกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุอย่างหลักๆเลยนะหลักๆเลยนะครับเนื่องจากการเกิดดินสไลด์ก็อย่างแรกก็คือน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่นะครับและบวกกับว่าโดยธรณีสันฐานของพื้นที่เราเองมันมีหินในประเภทต่างๆนะครับอย่างเช่นเป็นหินแกรนิตถ้าเกิดการผุพังก็จะทำให้เกิดการสไลด์ได้และปัจจุบันนะครับฝนตกหนักมากนะครับหนักในหลายพื้นที่และเกิดการสะสมทำให้ชั้นหินตรงนี้เกิดการผุก่อนและเกิดการสไลด์ลงมานะครับซึ่งความรุนแรงตรงนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณฝนที่เกิดขึ้นว่ามันจะฝนสะสมมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเมื่อฝนตกหนักมากก็ยิ่งปัจจัยเร่งทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของดินเกิดเป็นป่าเกิดเป็นดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับวิธีการที่เราจะสามารถเฝ้าระวังตัวนี้ได้นะครับกรมทรัพยากรธรณีเองอ่านะครับก็ได้มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่สามารถช่วยในวัดปริมาณน้ำฝนว่าแต่ละวันเราสามารถ รู้ได้ยังไงว่าปริมาณน้ำฝนขนาดเท่าไหร่นะครับ สิ่งนี้เขาจะเรียกว่าเครื่องอุปกรณ์วัดปริมาณน้ำฝนนะครับ เป็นหลักการง่ายๆครับ เมื่อปริมาณน้ำฝนสะสมอยู่ เราก็จะดูว่าสเกล สเกลมันจะเป็นแบ่งเป็นสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะครับ ลักษณะเหมือนไฟจราจรนะครับ ถ้าเกิดเขียวตรงนี้ก็ต้อง อ่าพิจารณาเฝ้าระวังนะครับ ถ้าเกิดสีเหลืองนี่คือเตรียมตัวนะครับ ส่วนสีแดงนี่ก็เตรียมตัวอพยพนะครับ ลักษณะปริมาณน้ำที่สะสมก็คือปริมาณน้ำฝน ถ้าเกิดปริมาณสเกลเข้าระดับไหน เราก็ต้องมีการเฝ้าระวังในลักษณะนั้นนะครับ ทางกรมทรัพยากรธรณีเองนะครับ ก็ได้มีการลงมาสำรวจพื้นที่ในจังหวัดยะลาของเรานะครับ ว่าพื้นที่ในจังหวัดยะลาเรามีความเสี่ยง เกิดดินสไลด์บริเวณไหนบ้างนะครับ โดยทำเป็นรายงานแผนที่เสี่ยงภัยแผ่นดินถล่มระดับชุมชนนะครับ เป็นลักษณะตัวนี้นะครับ แล้วก็แผนที่ตัวนี้ปัจจุบันเรามีแล้วล่าสุดก็คือจำนวนห้า ห้าเล่มนะครับ ใน ห้า พื้นที่ด้วยกันก็คือในพื้นที่ตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตา ตำบลบ้านแหลอำเภอทานโต ตำบลบาละอำเภอกาบัง ตำบลเบตงอำเภอเบตง แล้วก็อันสุดท้ายคือที่ปะแตนะครับอำเภอยะหา ซึ่งรายงานฉบับตัวนี้จะสามารถบอกรายละเอียดได้ว่าในพื้นที่ของเรามีความเสี่ยงบริเวณไหนบ้างนะครับ มีแผนที่จุดเสี่ยง แล้วก็มีพื้นที่ที่ว่าเฝ้าระวัง แล้วก็รวมถึงกระทั่งจุดที่สามารถอพยพหนีภัยไปได้นะครับ รายละเอียดส่วนนี้ผมเองก็ได้นำเสนอกับทางปภจังหวัด แล้วก็ทางอบทที่มีอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถนำข้อมูลตัวนี้ไปใช้ในการเฝ้าระวังได้เลยนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นแค่ห้า ห้าพื้นที่ยังไม่ครอบคลุม ทางจังหวัดเองเห็นความสำคัญเรื่องนี้ก็ได้ทำหนังสือถึงกรมทรัพยากรธรณีนะครับ ก็ขอให้ทางกรมทรัพยากรธรณีลงมาสำรวจเพิ่มเติม ซึ่งทางกรมก็ยินดีลงมานะครับ ที่รับทราบมาคือกรมยินดีที่จะลงมาสำรวจเพิ่มเติมนะครับ ก็เพื่อว่าจะสามารถเฝ้าระวังได้ดีขึ้นในปีถัดไปนะครับ แล้วก็อยากจะเน้นย้ำอย่างหนึ่งนะฮะ กรณีที่แบบว่าเรามีพื้นที่เสี่ยงแล้วเรามีเครือข่ายในการเฝ้าระวังแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถบอกได้เลยว่า เบอร์โทรของที่เป็นเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำช่วยทุกคนนะครับ ช่วยรายงานปริมาณน้ำฝนที่บอกเมื่อกี้ครับ ช่วยรายงานเข้ามาถึงผู้รับผิดชอบโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นกรมหรือหน่วยงานอื่นที่มีตัวอุปกรณ์เฝ้าเตือนระวังนะครับ ยิ่งเราแจ้งเร็วเท่าไหร่ก็จะช่วยให้สามารถป้องกันตัวได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ กรณีเราในฐานะภาคประชาชนทั่วไปนะครับ วิธีการเฝ้าสังเกตการบอกเหตุว่าจะเกิดดินถล่มไหมก็เราจะดูที่ว่าฝนตกหนักถึงหนักมากตอนไหนนะครับ ตลอดทั้งวันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฝนสะสมปริมาณทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้มีปริมาณมากไอ้นี้ต้องเตรียมตัวเฝ้าระวังแล้วนะฮะ แล้วก็ดูระดับน้ำในลำห้วยว่ามีน้ำขึ้นอย่างรวดเร็วหรือเปล่านะครับ ซึ่งในลำห้วยเองตัวบริเวณสะพานเองก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่า early warning หรือบางที่ก็จะเรียกเป็นเครื่องโทรมาตร ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้สามารถบอกได้ว่าปริมาณน้ำเท่าไหร่ ถ้าเกิดมีความเสี่ยงเหมือนที่ผมบอกเป็นสัญญาณไฟสีเขียวเหลืองแดง มันก็จะมีสัญญาณเตือนทั้งเสียงและก็ภาพมาให้นะครับ เราในฐานะประชาชนก็สามารถสังเกตจากอุปกรณ์ตัวนั้นได้นะครับ แล้วก็กรณีเราอยู่บริเวณแถวใกล้ๆเขาได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงอื้อนี่ครับ อื้ออึงบนภูเขานะครับ ก็ให้ระวังไว้ได้เลยว่าอาจจะมีการสไลด์ของดินก็ได้ เพราะอาจจะมีเสียงแครกแครกของภูเขานะครับ ของชั้นหินบริเวณนั้นนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะมีพวกต้นไม้ลมพัดพามาด้วยกับน้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับคือข่ายเฝ้าระวังผมเชื่อว่าทุกคนเราช่วยกันเฝ้าระวังได้นะครับปัจจุบันมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายแม้กระทั่งสื่อโซเชียลถ้าใครทราบเหตุการณ์ก็สามารถรายงานเข้ามาให้หัวหน้าชุมชนซึ่งหัวหน้าชุมชนก็ต้องรายงานให้กับจังหวัดซึ่งจังหวัดก็สามารถเอาข้อมูลตัวนี้มาบูรณาการเผยแพร่ให้ชาวบ้านได้อย่างทันท่วงทีนะครับนะครับ แล้วก็กรณีบ้านเองนะครับสังเกตว่าบ้านในยะลาเราหลายที่จะไปก่อสร้างบริเวณริมน้ำ เชิงเขาซึ่งตรงนี้ต้องเฝ้าระวังมากๆนะฮะนำจากกรมนะครับกรณีบ้านที่อยู่บริเวณเชิงเขาเราก็ควรปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นซึ่งมีรากแก้วฝังลึกซึ่งตรงนี้จะช่วยในการยึดหน้าดินนะครับแต่ถ้าเราไปปลูกพืชที่มีรากสั้นตรงนี้มันไม่ยึดเกาะโอกาสที่มันจะสไลด์ก็ได้สูงนะฮะ แล้วก็ตัวอย่างเช่นที่เขาแนะนำก็เป็นพวกต้นมะขามหรือต้นลิ้นจี่ป่าตรงนี้นะครับแล้วก็พวกไม้พื้นถิ่นไอ้ตัวนี้สามารถยึดเกาะหน้าดินได้ดีเลยนะครับ และถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ถล่มปั๊บ ต้นไม้ตรงนี้จะช่วยชีวิตเราได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างหลักๆเลยคือบ้านเราคือปลูกต้นยางพารา อันนี้เป็นข้อแนะนำนะฮะ เราไม่ควรใช้ต้นยางจากพวกชำถุงนะฮะ พวกเคล็บก้าตาเขียวบนรากเชิงเขาเพราะจะทำให้เกิดโอกาสดินถล่มมากกว่าเหมือนที่บอกมันไม่มีรากแก้วนะฮะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าจะปลูกเราควรปลูกมาจากเอาเมล็ดพันธุ์พืชมาปลูกอย่างนี้ดีกว่าเพราะมันจะมีรากแก้วฝังลึกทำให้ยึดหน้าดินได้โอกาสดินสไลด์ก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็ ไม่ควรปลูกบริเวณริมน้ำอันนี้คือสำคัญสุดเหมือนกันเพราะถ้าเกิดมันลากไปก็หล่นไปลงน้ำกันหมดนะครับเหมือนที่เราเห็นเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างนึงคือควรลดการดูดทราย อ่าเพราะว่าการที่ขุดลอกน้ำน้ำลึกเกินไปตลิ่งอาจจะพังได้เกิดการสไลด์อีกนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเราสังเกตวิธีการปัจจุบันเหตุการณ์ที่เกิดดินสไลด์มันจะมีตั้งแต่บริเวณเขา ลงมาและปัจจุบันเพิ่ม advance มาเป็นบริเวณฐานถนน นะครับหลักๆสองอย่างในพื้นที่ตรงนี้นะครับเหมือนที่บอกว่า เราก็ต้องช่วยเฝ้าระวังกันนะครับนอกจากเฝ้าระวังแล้ววิธีการปลูกพืชหรือการทำการเกษตรเราก็ต้องดูด้วยว่าพืชประเภทนั้นสามารถช่วยยึดหน้าดินซึ่งทางกรมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจะมีหลักการหนึ่งนะครับก็คือบอกที่ว่า เก็บน้ำไว้ในดิน เก็บดินให้อยู่กับที่ เก็บน้ำไว้ในดินความหมายก็คือว่าเราสามารถเอาน้ำตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อหลังจากนี้ได้แต่ถ้าเก็บดินให้อยู่กับที่ด้วยวิธีการไหนปลูกต้นไม้ที่มีรากแก้วยึดหลักตรงนี้เข้าไปนะฮะมันก็สามารถยึดดินไม่ให้ไหลก็ไม่เกิดดินสไลด์แต่ถ้าเกิดเราเปิดปลูกพืชรากสั้นดินก็อาจไม่มีการยึดเกาะก็อาจจะสไลด์ลงไปได้นะครับถึงนึงบอกให้ทุกคนช่วยกันรณรงค์เรื่องปลูกต้นไม้สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงมีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อที่สำนักงานได้นะครับก็มีทุกหน่วยงานนะถ้าเราเป็นประชาชนทั่วไปเราสังเกตว่ามันจะมีสื่อมากมายให้เราสามารถติดตามได้นะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับพยายามติดตามนะครับพยายามติดตามไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรณีกรมทรัพยากรน้ำกรมอุตุหรือแม้ของชลประทานอะไรก็ตามนะครับเอาข้อมูลตัวนี้มาวิเคราะห์แล้วมาดูให้ดีนะครับแล้วก็แต่ถ้าจะให้ดีก็คือฟังการให้ข้อมูลจากทางฝ่ายสำนักประชาสัมพันธ์น่าจะดีที่สุดนะครับ เมื่อได้ข่าวตรงนั้น